ทางไกลเหนื่อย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 ครับเมื่อยหลายบ่ไล่ให้เบิ่งหลายมือแล้วบ่โน้นคิดฮอดหมอลำแม่ลำพึงครับ ขอบคุณรูปหัวใจนะครับแม่กนิษฐาแก้วโสดบ่โน้นแม่ครัวสาวสวยทั้งแล้ววัดปทุมวนารามตำบลบ้านทามอำเภอ ศรีมหาโพธิ์กะบินเอ่อปราจีนบุรีครับ เดี๋ยวบ่บ่โน้นเราเนี้ย power bank ก่อนรถกระซีหกเนี่ยแม่ไปรถขั้วมิ่นอัวรัวทุกอย่าง บานนคนดีจ้าขอบคุณครับแม่บัวลอยมีจังแม่นน้อยน้ำ ไล่สดบอเพิ่นว่าทั้งฟังทรายถาม เมื่อคืนกะหัวหน้าโทรศัพท์หน้าบ่นนหลับก่อนนัดเนาก็บ่ได้ไล่นะครับมื้อนี้ก็บ่รู้คือกันแม่แต่ก็จอบเบิ่งเอาเด้อนะครับถ้ามีไล่เดี๋ยวบ่นน เอ่อสิบอกแม่เนาะหัวหน้าเพราะว่าโทรศัพท์อยู่กับหัวหน้าแม่แม่น้องทัดก็บ่มานัดเนาก็บ่มา มีแต่บ่นนมา ซึ่งเฮ็ดครัวโอรัวคือบอกทั่วขึ้นข้างซึ่งแล่นไปไล่สด ข่อยคือสิเมื่อยหลายหลายแม่หนาวพร้อม แม่ลาจะมาเปลี่ยนบอลนง่ายเด้อให้บอลนอยู่น้ำใจเกินร้อยเพิ่นว่าคืนนี้มีไลฟ์เมื่อคืนเน็ตไม่ดีเสียงหายบ่ก็เลยเลิกว่าซั่นสวัสดีแม่สำลีจันทวงศ์ครับ เมื่อนี้จะมีไลฟ์สดเนาะแม่น่าจะมีไลฟ์สดนะครับถ้าถ้ามีก็ บอลนสิออกไปไล่ไล่ไล่ช่วงหัวหน้าโชว์คอนเสิร์ตจบก็สิจบไล่แล้วก็มานอนเนาะนะครับทำข้อตกลงกันก่อนถ้าว่าไล่ไปฮอด ลำเรื่องบอนนก็มีเวลาพักหน่อยเพราะว่ามืออื่นเติมน้ำมันอีกจ่ายตลาดอีกหน้าที่อยู่กับบอนนหมดเลย นะครับบอนนก็ซีเมื่อยก็ซีไล่ให้เบิงเพราะหอมปากหอมคอเนาะแม่นะครับถ้าว่ามีนะครับ อย่าให้อย่าขากัน นะครับเพราะไล่ได้หายคิดฮอดคิดถึงนะ นะครับมีไลฟ์แน่นอนคืนนี้เอี่ยมจอบเตรียมพร้อมมีผุพร้อมผุประมาณ หนึ่งพัน นัดนะครับเพิ่นเพิ่นจัดไว้หม่องนี้นะครับสวัสดีสามร้อยห้าสิบ บานนท์น่ารักมากเพิ่งเจอครั้งแรกขอบคุณมากนะคะลูกที่จะไปปูโอ้แม่ขอบคุณครับขอบคุณลูกซินพร้อมขอบคุณน้ำพร้อมขอบคุณหลายๆ ให้เจ้ามังเจ้ามี่เจ้าลำเจ้ารวยกินบ่บกจกบ่เบิด ค้าขายเจริญก้าวหน้าร่ำรวยด้วยเงินทองสุขภาพแข็งแรงนะครับขอบคุณลูกซินกับน้ำดื่มเย็นๆครับ มายามกันเด้อแม่อย่าว่าบ่มายามหมอลำมากวงมาไก่ขามเขาหลอดอุโมงค์วังน้ำเขียวมา มาไก่ปานนี้อีแม่ว่าอยู่มอมอบ่ได้มานี่ข่อยสิเครียดบักหลาย วันนี้เต็มวงเต็มโชว์เต็มระบบกับงานหมอลำใจเกินร้อยนะครับมุดเสียดายสอบ่ได้มาสอติดงาน เจ้าภาพก็จ้างซอเด้แต่ซอติดงาน เมียท่านสจนะครับภรรยาสจเพิ่นเสียไปสามปีแล้วเพิ่นจังมาเผาปีนี้ว่าซั่น หลวงพ่อพระอาจารย์เจ้าอาวาส วัดปทุมวนารามเจ้าคณะตำบลบ้านนาทามบ้านทามบ่ นะเพิ่นมาบอกแล้ว น้องทัดเพิ่นเมื่อบ้านปกติจะเป็นน้องทัด ก่อนน้องทัดเป็นบ่าวนนท์เนาะนะบ่าวนนท์มาอยู่ครัวแทนแม่รัดก็เลยน้องน้องทัดบัดนี้น้องทัดบ่มา บ่าวนนท์สิลงเมื่อบ้านครับลงอยู่บ้านแล้วรอบนี้คืออยู่บ้านมิดซีรีคือหอยกีบกี้ เขาในถ้ำแท้ นะครับขยายขยับขยายกิจการไปทั้งหน้าแล้วนะยากไปทั้งหน้าแล้วก็สิอำลาวงการหมอลำแล้ว นะครับถ้าแม่รัดมาเปลี่ยนบ่าวนนท์ก็สิอวยลงเด้อแม่นะครับลำลากันไว้สักก่อน คือสิบ่อยู่จบการของบ่าวนนท์เบิ่งแล้ว นะครับเพราะว่าแม่ก็โทรมาสู่มือว่าให้เมื่อบ้าน เอาบ้านตองหนึ่งเขาไลฟ์เมื่อคืนนานไปกดติดตามเด้อบ้านตองหนึ่งเพิ่นไลฟ์สวัสดีแม่สมควรแม่บ่ให้ไปใส่ลูกดูน้ำใจคือลอยตลอดไปแม่พยอมชัยชาดาอีแม่เพิ่นว่า บ่ไปก็บ่ได้แม่ก็ต้องจำจาก มีพบมีพรากมีจากมีลาเป็นธรรมดาครับเพราะว่ากิจการ ทั้งครอบทั้งครัวบ่นไปทั้งหน้าหลายแล้ว นะครับ ขยับขยายแปลงที่แปลงทางให้ลูกให้เต้าให้ลูกให้หลานแล้ว ถึงแม่ก็อยู่ผู้เดียวพ่อมีพ่อเป็นลูกกำพร้าพ่อหนีตายจากแม่เอ้ยจักสิลำก่อนใดให้เจ้าฟัง ไอ้พงลำเพลินร้องเพลงแต่ละมือนี่ข่อยละคิดฮอดนำพ่อ เลาหนีจากข่อยไปได้สามเข้าสี่ปีแล้ว คิดฮอดเด้น้อสวัสดีแม่ธัญญาพร อ้าวเว้าก็คิดฮอดเด้อบ่นนอย่าว่าคิดฮอดเพิ่นว่าคิดฮอดก็มีไลบ่นนก็ไปอยู่บ้านบ่นนก็สิไลแต่โดนๆบ่นนสิไล เพราะข่อยยากอยู่บ้าน ข่อยฮ้องไห้แล้วเพิ่นว่าแม่รัฐบ่ต้องมาเด้อ <laughs> แม่รัฐต้องมารับตำแหน่งอยู่แล้วแม่ต้องร่วมมารับตำแหน่งแม่ครัวอยู่แล้วนะ